พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยบาปแท้นอกรรมแท้นอลูกสาวเจ้าเป็นเมียฝรั่งทำงานงอกงอกเพื่อความคิดให้พ่อแม่สบายเนาะผัวกะบ่รวยถือว่าได้ดีส่งเงินให้พ่อแม่สร้างแต่หนี้แต่สินแถมเล่นการพนันให้เจ้าคิดกันเบิงเจ้าเป็นจังใดชีวิตแต่ก่อนตอนลูกสาวเจ้ายังบ่ได้ผัวฝรั่งเจ้าลำบากแค่ไหนเจ้าคือบ่นึกถึงข้อนี้ความลำบากของเจ้ามันอยู่ในหัวใจของลูกสาวว่า เออมีโอกาสได้ผัวฝรั่งแล้วเนาะสัญญากับตัวเองเนาะสิเฮ็ดให้พ่อแม่สบายเนาะเงินเดือนส่งให้กินเนาะงานบ่เฮ็ดก็บ่ต้องลำบากอืมเงินเจ็บป่วยเขาก็ลองไว้ให้บ้านซองเขาก็ซ่อมแซมให้ถึงสิบ่ได้ใหม่อยากได้โน่นได้นี่ได้นั้นเงินที่ส่งให้ก็ไหลขึ้นบ่พอใช้แถมเอาไปเล่นการพนันนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งกินทั้งเมาทั้งอวดทั้งโอทั้งโซชาวบ้านคุยโอโลโอลานเอออยากได้หยังสั่งลูกปันหยังได้ผัวฝรั่ง ฟังเด้อเด้อแม่เอ๋ยพ่อเอ๋ยนะฟังความรู้สึกลูกสาวเจ้าแด่นะคะฝากนะเสียงร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ต่างแดนนะอดยากอืมอยากกินมะกอมันแพงอ่ะอดเอากินแตงแทนเพื่อที่หาเงินไปให้เจ้าค่อยเนี่ยเปิดโลกกว้างให้ข้าเจ้าได้เห็นได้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 ชมแล้วได้เป็นกำลังใจลูกสาวข้าเจ้าแดเปิดหูเปิดตาเบิ่งกันแดดูกันแดเป็นกำลังใจลูกสาวเจ้าแดนะคนเฮามันเหลืออด ชีวิตสิบกว่าปีแต่ละคนอันนี้อันนี้นี่ลูกสาวเลยเนี่ยนะ อ่าพ่อกับแม่ก็ยังบ่เฒ่า ลูกสาวก็ยังน้อยแทนที่จะเก็บกำอ่าแบ่งเสริมให้พอดีเอาไว้ดูแลเจ้าของนำแต่บ่เหลือคำพูดของลูกสาวเจ้าเว้ากับค่อยว่าสั่งใดรู้บ่บ่เป็นไรยาย หนูยังไหว หนูรักพ่อรักแม่แต่หนูอยากให้พ่อแม่ไอ้เข้าใจ และคิดถึงหนูแด่หนูยอมสู้ทุกอย่าง อ่ะยายจ๋าก็เลยย้อนถามไปแล้วคุยกับพ่อกับแม่บอบอกเพิ่นบอว่าเฮาเฮ็ดงานหนักขนาดเนี่ยเงินบ่ได้ขอผัวฝรั่งมาส่งให้เจ้าเด้อบอกเขาบ่นางก็บอกว่าบอกอืมคุยหมดเนี่ยแต่เขาบ่ฟังดอกเขาบอกว่ามึงเป็นลูกให้เหมือนลูกสาวบ้านแด มึงอย่าสู่มาสร้างพ่อสร้างแม่นะมีหน้าที่ทดแทนคุณทดแทนไป หยุดเด้อคำเว้าเนี่ยพ่อแม่เอ่ยยายจ๋าขอใช้ว่าหยุดเด้อ นะ ทดแทนคุณขอใช้ความรู้สึกของยายจ๋าแทนน้องเลยว่าทดแทนคุณ คือการเลี้ยงดูพ่อแม่นะมีกินมีใช้ค่าน้ำค่าไฟยามเจ็บป่วย นี่คือการทดแทนคุณบ่ทำให้ลูกลำบาก อยากได้ทองลูกซื้อทองอ่ะธรรมดาเส้นหนึ่งจะธรรมดาเนาะเออเฮาก็อยากได้หน้าได้ตาลูกสาวอันได้ผัวฝรั่งอันนั้นบ่มีปัญหา ก็ให้เก็บให้ใส่ให้โอไว้งาม บ่ได้ว่าได้ปั๊บ เอาไปขายเอาไปจำนำทุกปีลูกไปต้องซื้อใหม่เงินมันผลิตบ่ทันเด้อแม่เอ๋ยพ่อเอ๋ยเฮ็ดงานกลัวสิได้นะแถมเขายังบ่มีเก็บให้กับเขาซ้ำเพราะหยังหนึ่งเงินเดือนส่งสองบ่พอใช้เติมสามอ้าวอ้างเจ็บอ้างป่วยอ้างนู้นอ้างนี้ลอกลูกเพื่อเอาเงินเฮ็ดได้จังใด ขอถามแด่นะมันมาทันติเงินนะ เอ้ยสิได้วันละร้อยสองร้อยสามร้อยมันก็บ่ทันแล้วนึกถึงแหงลูกเจ้าบ่ นึกถึงพลังที่เขาสิเมื่อยเฮ็ดงานแทบบ่มีเวลานอนแล้วนึกถึงบ่ว่าถ้าผัวเขาทิ้งเฮ็ดจังใด นะหัวใจในต่างแดนเนี่ยเป็นยังไงเขาอยู่ผู้เดียวบ่มีพี่มีน้อง บ่มีผู้ใดแล้วแถมกำลังใจจากพ่อแม่บ่เคยถามไทย มีแต่คำเว้าเดียวเลยว่ามึงมีหน้าที่หาเงิน อ่าพ่อแม่อยากได้ก็ต้องให้ทดแทนคุณใช้หนี้ชีวิต มันคุ้มบ่ นะคำว่าชีวิตเด้อลูกเต้าเนี่ยเอาขอใช้เด้อขอโทษขออภัยพ่อแม่ทุกท่านนะคะลูกเนี่ยอืมเจ้าอยากได้กันบ่แม่นเหลือ ยามน้อยเจ้าคือประคบประหงมจนใหญ่ นะคือมีความฮักความอบอุ่น พอมาอยู่จุดตรงนี้ทำไมกลายพันธุ์ไปได้ขนาดนั้น พ่อแม่บ่แม่นเจ้าชีวิตเด้อนะ อ่าบ่แม่นเจ้าชีวิต เป็นผู้ให้ชีวิตซื่อๆมันอยู่ที่จิตสำนึกของลูกเจ้าที่เขาจะซอยหรือบ่ซอยบางคนบ่ได้ซอยเหลืออย่างเลยมันหนักอยู่ผู้ให้เพียงผู้เดียวอ่ะครอบครัวเจ้าที่น้องพูดมาเนี่ย อ่าบำรุงบำเรอคนอยู่ไกลสะดวกสบายงานการบ่ต้องเฮ็ดรถมีขับฟรีค่าน้ำมันก็มีส่งให้ อ่าอยู่กันแบบสบายแถมหาทางเฮ่ๆไปกันทางอื่นนะเออมันบ่ไหววะ ลองคิดเบิ่งดิมันบ่ไหวแล้วว่าลูกเจ้าน่ะ นะ พูดตรงๆขอเป็นกระบอกเสียงเพราะมันมาทางนี้แล้วบาปยายจ๋าปูเสื่อรับพี่น้องขาเปิดใจรับลูกเจ้าแด่แต่ละคนบ่ว่ากลมสาวที่มาทำงานเกาหลีบ่ว่าพอผู้ชายพอผู้หญิงที่เขามาสู้เขามาลุยเขามาเสียสละนะ ชีวิตตัวเองในต่างแดนเนี่ยยอมทนหนาวยอมสู้ทุกสิ่งทุกอย่างยอมปรับ ที่มันบ่แม่นภาษาเจ้าของเพื่อที่จะหาเงินส่งทางบ้านเนี่ยแต่เจอทางบ้านถลุงถลุงถลุงไปเล่นนอกลู่นอกทางสร้างแต่นี่ให้ทุกปีโอ้ย ให้พินิจพิจารณาแด่เด้อเออมันคือคักแท้ นะ หักลูกแบบใด ตอนเนี้ยขอถามตัวเองสิแล้วสิ่งที่เล่นน่ะมันเจริญขึ้นบออ่านะเล่นการพนันน่ะเออบอกว่าพ่อว่าแม่เมาน่ะ อืมกินเล็กๆน้อยๆเขามีให้ว่าหรอกไอ้ประเภทที่เมาแล้วอวดโอเลี้ยงสาวบ้านน่ะ เออมันได้หน้าได้ตาแทบบ่มันทำให้เจ้ามีความสุขกันแทบบ่ เออเข้าสรรเสริญเยินยอแทบบ่กับสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยบรรดาพ่อแม่เมียฝรั่งนี่แหมสร้างหนี้สร้างสินเล่นการพนันเลิศเลอคุยว่าลูกทรงใดเนี่ยแต่บ่เคยเก็บเลยเนี่ยปานทอเงินล่นมาจากฟ้าทับหาเจ้าเจ้าก็รีบละลายออกไปย่านมันขึ้นสนิมบ่นะลองคิดดิพินิจพิจารณาดิหัวอกของลูกทรงเบิดแล้วสิเอาได้มาเก็บ ยามสิ้นปีกลับบ้านไปอยากได้นู่นนี่นั่นลูกนี่นั่นลูกน้ำตาตกหันหลังผิดใจแซงดา เอาดังใจเจ้าของชีวิตตั้งแต่เกิดมาขอถามแด่ทุกคนอ่านะแต่ก่อนทุกข์ยากลำบากกัดก้อนเกลือกินผักดันลูกเอ้ยทำงานเด้อสู้เด้อลูกเอ้ยนะอืมคือผ่านมาได้แต่ละครอบครัว แต่พอละลูกสาวได้ผัวฝรั่งอันคือแปลงร่างเป็น อันอย่างดีนะคะสั่งซีกันไปเบิด เนาะ เอาแท้ๆขอบอกจากหัวใจยายจ๋าเป็นลูกคนหนึ่งและคำว่าเมียฝรั่งคนหนึ่งความคิดของเฮาทุกคนพูดเลยว่าอยากให้พ่อแม่มีความสุขสบาย อ่าบ่ลำบากเหมือนแต่ก่อน นะอันนี้คือสิ่งที่ยายจ๋าเชื่อว่าทุกคนทำได้แต่ว่าความสุขนั้นมันอยู่ที่หัวใจพ่อแม่ว่ารู้จักพอบอแล้วหัวใจพ่อแม่ไปจับจดอยู่ตรงไหนบ่ได้อยู่หัวใจกับเมียฝรั่งหรือคนส่งเงินเลย อ่ายายจ๋ายังต้องทำใจเออชีวิตเฮาทำได้แค่นี้เนาะ นะคะ อ่าลูกสาวข้าเจ้าทุกคนก็ต้องใช้คำนี้เหมือนกันว่าชีวิตเฮาทำได้แค่นี้เนาะ นะ บ่มีไผยักทิ้งพ่อทิ้งแม่แต่ถ้ามันสุดของที่สุดเจ็บของที่เจ็บนะคะแล้วสุดท้ายตรงที่บ่มีเงินติดตัวเลยเจ็บป่วยมีแหงหมดขึ้นมา มันก็ต้องปล่อยบอที่หลายๆคนเป็น อ่าตัดกรรมด้วยตัวเองคือปล่อยทุกผู้ทุกคนบ่มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องเมืองไทยเฮ้ยรู้สึกเบาสบายมีเงินเก็บ เจ้าเอ้ย ให้คิดเบิง ให้รู้จักกลัวว่าลูกสาวสิเมื่อยจนหมดแหงแล้วทิ้งพวกขัดเจ้า ให้คิดให้ดี เพราะเขาเป็นผู้หา นะเขาใช้แรงแลกเงินเพื่อให้พวกข้าเจ้าสบาย ถ้าเขามีความรู้สึกอย่างนั้นบ่ต้องไปแซงเขาหรอกเพราะเขาบ่ได้บาปเลยเขาทำดีมาทั้งชีวิต ความบาปด้านหนากรรมนั่นหนามันจะย้อนกลับไปหาคนแซงขึ้นซื้อว่าพ่อแม่ฮะน่ะเพราะ ทำอะไรกับลูกข้าเจ้าคนผู้ให้จนเขาหมดแหง เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าสร้างกรรม กรรมนั้นคือกรรมย้อนกลับไปหาเจ้าเองอย่าสุดได้แซงนะ สุดท้ายนะ สุดท้ายนี่เลยบอกเลยว่า ถ้าคนไกลผู้ส่งเสริมให้เจ้าสบายจนเลิงหลงละเริง ทั้งเล่นทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งซอยเหลือชาวบ้านเลี้ยงชาวบ้านเนี่ย หยุด ลูกผู้ฮักคนอยู่ไกลอีมีความสามารถดูแลรักษาเจ้าได้บ่ข้อถามนะ แค่นี้ล่ะ จบ ตอบกันเด้อพี่น้องซอยกันตอบซอยกันเติมซอยกันเติมพลังคนมีความรู้สึกที่แย่ๆอยู่ในต่างแดนให้ยายจ๋าสักทีสิ เฮ้ยว่าละสูนกาแฟเย็นแล้วเนี่ย อืม ไปค่ะพี่น้องค่ะ